ผมลองแผ่นนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับของ Play 2 มันออกมาแค่ Budokai Tenkaichi 3 เท่านั้นนะครับ ไม่มีออกจากภาคอื่นแล้วนะ ส่วนใหญ่ภาคที่เราเห็นที่เขาแก้ไขตัวละครใหม่ๆ ภาคซูเปอร์อะไรมาใส่ อันนั้นก็คือเอาภาคเก่า Budokai Tenkaichi 3 มาแก้นะครับ เช่นเดียวกับภาคนี้นะครับ ดังนั้นการแก้ไขตัวละครอาจจะมีตัวละครบางตัวบั๊กหรือค้างได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของที่ต้นฉบับเขาแก้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทางเว็บนอกเขาแก้นะครับ ผมไม่ได้แก้เองนะครับ ไม่มีความสามารถขนาดนั้นนะฮะ ผมมาแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของการปลดล็อกตัวละครให้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ mem save ในการโหลด save เพื่อปลดล็อกนะ สามารถที่จะเข้า new game แล้วมีตัวละครปลดล็อกให้คุณเล่นได้เลยนะครับ ส่วนโหมดเนื้อเรื่องก็ลองเล่นดูนะครับ แต่คิดว่า ไม่รู้จะมีปัญหาไหมเพราะเขาไปแก้ตัวละครขึ้นมานะครับ นั้นโหมดพวกไอแผ่นที่แก้ๆแบบนี้แนะนำว่าเล่นเป็นโหมดต่อสู้ปกติกันเองเลยดีกว่า หรือสู้กับคอมนะครับ อย่าไปเล่นโหมดเนื้อเรื่อง เราเสร็จจากก็ลองเล่นดูก็ได้นะครับ
Dragonball Z Budokai
Dragon vai ser demais.
ปกติถ้าเราโหลด save มันถึงจะมีตัวละคร อันนี้ผมเลือกข้างบนเลยครับ คือ New Game นะครับ ผมกด อันนี้ก็เลือก New Game อยู่ใช่ไหมแล้วก็มี Dragon Ball ครบตัวละครก็ปลดล็อกให้เลย
Você gostaria?
อันนี้คือส่วนที่ผมแก้นะ ให้มันปลดล็อกตัวละครให้เลย ก็ไม่ได้ใช้ mem save นะครับเหมาะกับคนที่ไม่มี save อะครับ
Idiota.
Já não suporto mais essa sua presença, nem mais. Idiota.
โอ้กันนั่น แผ่นไม่มีปัญหาเปิดเข้าเกมเล่นได้นะครับ